มีข้อมูลหลุดของสมาร์ทโฟนเรือธงของ Vivo ที่จะเปิดตัวในปีหน้านะครับ มีการค้นพบในข้อมูลนั้นว่ามีชิปเซ็ต Snapdragon ตัวที่จะใช้ในปีหน้านั้นด้วย โอ้โห หลุดมาทั้งคู่เลย ข้อมูลนี้นะครับ ค้นเจอในแอปที่ชื่อว่า Geekbench นะครับ เป็นแอปที่เอาไว้ทดสอบประสิทธิภาพของโทรศัพท์มือถือ ก็หลาย ๆ ครั้งนะครับ ข้อมูลหลุดของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ๆ จะมาพร้อมกับ Geekbench เพราะว่าเวลาเขาทำตัว prototype ขึ้นมา ก็เอามาทดสอบประสิทธิภาพใน Geekbench พอทดสอบแล้วเนี่ยข้อมูลมันจะออนไลน์ใช่ไหมฮะ มันก็จะดึง Data ตัวนั้นเข้าไปอยู่ใน Geekbench ซึ่งผู้ผลิตหลายคนส่วนใหญ่หรือ Developer หลายคนไม่สามารถไปล้วงเอาข้อมูลนั้นออกมาได้นะครับ ยกเว้นว่าคุณมีการปลอมตั้งแต่โมเดลซ่อนตัวซ่อนทุกอย่างไว้เลย หรือหลอกเป็นโมเดลเก่าๆเข้ามา แต่มันก็จะได้ผลการทดสอบที่แปลกแตกต่างจากรุ่นเดิม เพราะประสิทธิภาพมันดีขึ้น เพราะฉะนั้น ข้อมูลนี้จึงหลุดออกมาครับนะฮะ ข้อมูลนี้หลุดออกมาก็คือมีการดูใน Geekbench บอกว่านี่คือ Vivo รหัส codename V2102A ซึ่งมีการคาดว่าตัวนี้จะเป็น ตัวเรือธงที่ใช้ในปีหน้านะครับ ไม่ใช่ปีนี้นะครับ เพราะว่ามีข้อมูลของชิปประมวลผลของ Qualcomm Snapdragon มาด้วย ซึ่งมันเป็น Qualcomm Snapdragon ในรหัสที่ไม่เคยมีในสารระบบมาก่อน ก็เข้าใจกันได้ว่าเป็น Qualcomm Snapdragon ตัวที่จะเปิดตัวปลายปีนี้แล้วใช้ในปีหน้า นั่นก็คือมีการคาดเดากันว่าคือ Snapdragon 898 ปีนี้ตัวท็อปสุดคือ 888 เนาะ 888 plus ยังไม่มาเนาะ จริงๆ น่าจะมาได้แล้วนะ นี่มันเดือนกันยาแล้วนะครับ ปีหน้าก็จะเป็น 898 หรือ Qualcomm อาจจะกลับมาตั้งชื่อเป็น Snapdragon 895 ก็เป็นได้ ในข้อมูลเนี่ยลงลึกถึงขนาดสถาปัตยกรรมของชิปด้วย โอ้โห หลุดมาเยอะขนาดนั้นเลยทีเดียวนะครับ เขาบอกว่าชิปตัวนี้จะใช้สถาปัตยกรรม ARM V9 เวอร์ชัน9 นะครับ แล้วในตัว Snapdragon 888 ปีนี้เนี่ยเขาจะมีแกนพิเศษที่เขาเรียกว่า Super Core มันก็คือ Cortex X1 ใช่ไหมฮะ อันนี้ใน 888 นะ ส่วนใน 898 ตัวปีหน้าก็จะเป็น ARM Cortex X2 ซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีก step หนึ่งก็คือมี speed clock 2.42 GHz นะครับ เร็วขึ้นนิดหน่อย อีก 3 แกนเป็นแกนความเร็วสูงก็คือเป็น ARM Cortex A710 ตัวนี้ 2.17 GHz แล้วแกนที่ใช้งานทั่วไปอย่าง 4 แกนล่างก็เป็น ARM Cortex A510 ตัวนี้จะมีความเร็วเพียงแค่ 1.79 GHz เท่านั้นเองนะครับทำให้เราเห็นได้ว่า ชิป Snapdragon ตัวปีหน้าเนี่ยทั้งฝั่งภาค speed ที่ idle นะครับ เป็นการทำงานระดับล่างเนี่ย speed ลดลงนะ ในขณะที่ speed สูงสุด peak สูงสุดของเขาก็สูงขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าชิปตัวใหม่เนี่ยจะมีทั้งประสิทธิภาพที่มีความเร็วเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันกินไฟและความร้อนน้อยลงด้วย เพราะว่ามัน low down ลงมาถึง 1.79 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ทางฝั่ง GPU ก็จะเป็น Adreno 730 นะโอ้โห นี่เขาเห็นไปถึงขั้นว่าใช้กระบวนการผลิตอะไรด้วยเลย โอ้โห สุดๆ ชิปประมวลผล Snapdragon 898 ที่เขาเดากันนะฮะ อันนี้ยังเป็นแค่เดากัน จะใช้กระบวนการผลิต 4 นาโนเมตรเลย ผลิตโดยซัมซุงด้วย โอ้ Qualcomm จ้างซัมซุงผลิตด้วยเหรอ ไม่ได้จ้าง TSMC อย่างเดียวเหรอ งงเลยนะฮะ ผลิตโดยซัมซุง แล้วก็คาดหวังว่าจะได้การจัดการพลังงานดีขึ้น 30% นะครับ จะมีความเร็วเพิ่มขึ้น 16% ชิปโมเด็ม 5G ที่มาก็จะเป็นโมเด็ม X65 ทำความเร็ว speed ดาวน์โหลดสูงสุดได้ถึง 10 กิกะบิต per sec มีการปรับปรุงเรื่องของ Image Processor แล้วก็ NPU ตัว Neural หรือว่าตัว AI ด้วยนะครับ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็รอดูครับ อันนี้เป็นข่าวลือที่หลุดออกมาก่อน ทั้งของ Vivo และของ Snapdragon นู่นเลย ตัวจริงน่าจะมาปีหน้าเลยนะครับ อันนี้เป็นข่าวลือมาเล่าให้ฟังกันก่อนครับ
ล้ำหน้าโชว์